สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่น้องสุผู้สุคนที่เก่าล่ะ พ้อกับผมบ่าวต้น สาวเจน Channel ครับผม คือเก่าล่ะพี่น้อง บ่มีหยัง ที่จะในคอกหมู แต่ละมื้อแต่ละเว็นเนี่ยอ้าว เรียบร้อย บ่มีหยังครับนะ ล้างขี้หมูเก่าละ ล็อตนี้ลงมาได้ประมาณ สามหรือสี่เดือนนะครับผมประมาณสี่เดือน ถ้าจำบ่ผิดเนาะ ผมบ่ได้จดไว้ นี่แหละครับผม แถบนี้แม่นเบิดเลยนะ ลงพร้อมกันหมดครับผม ปีหน้าก็ขายได้แล้วครับผมฮอดขวบก็ขายได้คือเก่า กำลังใหญ่ครับผม กำลังใหญ่กำลัง มึน นี่ล่ะ อยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปครับผม ถามว่าว่างบ่ก็ว่างอยู่ล่ะครับแต่ว่าบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปลง คลิปก็นี่ล่ะส่วนหลายอยู่ในคอกหมูครับผมเนี่ย นี่ก็ล้างมาแล้วสองคอก นี่คอกที่สาม หน้าหนาวแล้วครับผมอาบน้ำให้บ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวมันไข้ได้ตำยาอีก นี่ ใหญ่บ่พี่น้องว่าใหญ่บ่ กำลังใหญ่ครับผมกำลังงามหุ่นกำลังดี รักษาหุ่นให้มันได้ครับผม แต่รักษาหุ่นได้ก็ดีกำลังงาม กำลังยาวครับผม อยู่จั่งซี้พี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปไสจักเที่ยดอก หาอยู่หากินก็บ่ได้ไป อยู่แต่ในคอกหมูนี่ล่ะผมก็ได้ โดนสิได้เฮ็ดคลิปลงเทื่อหนึ่งพี่น้อง นี่ล่ะ บ่สำบายดอกครับผมก็ประมาณนี้ล่ะ ก็ไคแหน่ ไคแหน่ก็อยู่บ้านเราอยู่พี่น้องเอ้ย พอได้ใช้ได้สอยครับผม พอได้ให้ลูกให้เต้า มีอยู่มีกินจักหน่อย นี่ล่ะ พอได้อยู่เดะเห็นว่าก็ได้ สามสิบสองสามสิบสามใบเท่าอยู่เด้เห็นว่าก็ได้ เนี่ยพี่น้อง บรรยากาศในคอกหมูครับผมอุ่นอยู่มื้อนี้แดดออกอยู่ แต่มื้อใดแดดบ่ออกนะโอ้เดี๋ยวใส่เสื้อสามชั้นพู้นพี่น้อง หนาว นี่ล่ะ กำลังใหญ่ครับผมเนี่ยโอ้กำลังงาม หุ่นกำลังดีพี่น้อง หุ่นกำลังดีหุ่นกำลังดี พอได้ขายปีหน้า นี่แหละครับผม ชีวิตเมืองนอกเนาะ ไม่ใช่ว่ามันดีกับคนหรอก อยู่ที่เราอดทนเอาครับผม สู้ๆ ไปนี่แหละ พาเบิ่งหมูซื่อดอก มักก็กดไลค์กดแชร์ครับผม บ่มักก็เลื่อนผ่านครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อเอาเหี่ยวใส่ห้างอีกละ โอ้คักมาสู้เนาะ ไปครับผมพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย